สุดท้ายเปลี่ยนลายนะครับ ลายนี้ ดูจากลักษณะแล้วขึ้นไม่ไหวนะครับ พี่นายเปลี่ยนลายแล้วครับ ออกซ้ายนะครับ นี่เนินน่าจะเป็นเนินแรกไม่รู้ว่าเนินรับแขกหรือเปล่า ออกซ้ายหมดเลยครับ
เดินกลับใจ
<laughs> กลับใจแต่ไม่กลับตัว
โอ้โหลอยงัดกันซะดูสิฮะสุดยอดป่ะค้ำไหมอ๋อค้ำถอย
ติดบันไดแล้ว
แป๊บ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  มาเลยครับ โยกมาโยกมา ถอยนิดนึงถอยนิดนึงแล้วค่อยเดินหน้า
ถอยแล้วขวาพี่
ถอยหน่อยถอยหน่อยโอเคแล้วก็ขวาไปเยอะๆแล้วก็ซัดเลย
ไหนก็ดูแล้ว
เอาเลย เดี๋ยว ถอยก่อน ถอยไปถอยไป ถอยไป อ่ะซัดตรงๆดีกว่าพวงมาลัยซ้ายหน่อย ขวาไอ้ขวามันติดละ ต้องถอยอีกถอยอีกถอยอีก ถอยอีกแล้วก็โดดขึ้นหินอ่ะ โอเคพวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยมาซ้าย พวงมาลัยหมุนมาซ้ายครับ โอเคโอเคพอเอาเลย หลบหน่อยครับ
ระวังรถนะครับ
มา มากดต่อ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  มันมุมทะแยงแล้วมุมทะแยงแล้ว traction ไม่ไหวเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอหลุด หนุนหนุนหนุน เลยเอาเลยครับ เอาเว้นเลยเว้นเว้น เว้นเอกกดเว้นกดเว้นเดินคันเร่งเบาๆเดินคันเร่งเบาๆเดินแค่เดินเบาๆ โอเคเว้นไปเว้นไป เว้นไป พวงมาลัยขวาหน่อยครับ โอเค เดี๋ยวรอวินขึ้นก่อน วินเถอะ วินหิวข้าวมั้ง ไป เดี๋ยวรอวินก่อนครับวิน มาเบาๆพวงมาลัยขวา พวงมาลัยเลี้ยวซ้ายซ้ายสุดเลยซ้ายสุดเลย พอแล้ว เดี๋ยวรอวินก่อน กด วินเดินเบาๆนะ ไปเบา ไปครับไปครับพวงมาลัยขวาพวงมาลัยขวาพวงมาลัยเลี้ยวขวา พวงมาลัยขวาครับเดี๋ยวรอวินก่อน <laughs> รอวินก่อน <laughs> วินมันช้าครับ พวงมาลัยขวาหน่อย โอเค พวงมาลัยขวาหน่อย ผมจะหลบหิน ไปครับเบาๆเออด้วยนะ วินสุดหรือยัง ถ้าสุดแล้วต้องเอาออกเส้นหนึ่ง พวงมาลัยซ้ายได้เลยครับ ไป รอวินก่อนเดี๋ยวรอวินก่อนอย่าเพิ่งกด ไปกดเดินเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป เดินขึ้นไป เดินขึ้นไปพอแล้วพอแล้วพอแล้วพอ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 วินพอวินหยุดวินหยุดวินหยุดปลดทีครับเดี๋ยวเฮียฟอแป๊บนึง ไปเลยครับ เดินนิ่งๆรักษารอบ traction มันดีดดึกดึกดึกไปเรื่อยๆโอเคกดอีกหน่อยครับ ไปละ อย่ายกอย่ายกอย่ายก อย่ายกอย่ายก แขวนเปล่าแขวนเปล่าถ้าแขวนจะเกี่ยวให้หน่อยแขวนเกี่ยวหน่อยเกี่ยวหน่อยเกี่ยวหน่อยครับข้างหลังติด เอาวินมาเกี่ยวหน่อยเร็ว มันดิบมันดิบยังไม่มีใครมา เร่งประคองเร่งประคองครับเร่งเร่งพวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยซ้าย เร่งเร่งเติมคันเร่งหน่อยโอเคโอเคเติมไว้อย่างนี้เติมไว้ประมาณนี้เติมไว้ประมาณนี้ เติมไว้ประมาณนี้ โอเคโอเคโอเคเติมเติมพอแล้ว พอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วเหยียบเชือก
โอเคครับได้ยังโอเคยังครับพี่
เอาเว้นเลย เว้นให้ตึงเว้นให้ตึงเดี๋ยวฟังผมคนเดียวนะ เอาดึงดึงดึงเว้นดึงเว้น FORTUNER เดินคันเร่งเบาๆเอาเดินเลยเอาเลยครับ เอาเว้นเลยเว้นเว้น เว้นเองกดเว้นกดเว้นเดินคันเร่งเบาๆเดินคันเร่งเบาๆเดินแค่เดินเบาๆ โอเคเว้นไปเว้นไป เว้นไป พวงมาลัยขวาหน่อยครับ โอเค เดี๋ยวรอวินขึ้นก่อน หลิงหิวข้าวไหม ไป เดี๋ยวรอวินก่อนครับวิน มาเบาๆพวงมาลัยขวา พวงมาลัยเลี้ยวซ้ายซ้ายสุดเลยซ้ายสุดเลยพอแล้ว เดี๋ยวรอวินก่อน กด วินเดินเบาๆนะ เบา ไปครับไปครับพวงมาลัยขวาพวงมาลัยขวาพวงมาลัยเลี้ยวขวา พวงมาลัยขวาครับเดี๋ยวรอวินก่อน <laughs> รอวินก่อน
ใจเย็นนะครับใจเย็น
วินมันช้าครับ
ใจเย็น
พวงมาลัยขวาหน่อย โอเค พวงมาลัยขวาหน่อย ผมจะหลบหิน ไปครับเบาๆเอวด้วยนะ วินสุดหรือยัง สุดแล้วต้องเอาออกเส้นหนึ่ง พวงมาลัยซ้ายได้เลยครับ ไป รอวินก่อนรอวินก่อนอย่าเพิ่งกด ไปกดเดินเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป เดินขึ้นไป เดินขึ้นไปพอแล้วพอแล้วพอแล้วพอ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 วินพอวินหยุดวินหยุดวินหยุด เดี๋ยวเฮียพอแป๊บนึง โอ้ยเชื่ออย่างมาก
โอเคครับได้ยังโอเคยังครับพี่
เอาวินเลยเดี๋ยวแล้ว วินให้ตึงวินให้ตึงเดี๋ยวฟังผมคนเดียวนะ เอาเดินเดินเดินเวนเดินเวนFortuner เดินคันเร่งเบาๆเอาเดินเลยเอาเลยครับ เอาเวนเลยเวนเวน เวนเองกดเวนกดเวนเดินคันเร่งเบาๆเดินคันเร่งเบาๆเดินแค่เดินเบาๆ โอเคเวนไปเวนไป เวนไป พวงมาลัยขวาหน่อยครับ โอเค เดี๋ยวรอวินขึ้นก่อน หิวข้าวไหม ไป เดี๋ยวรอวินก่อนครับ มาเบาๆพวงมาลัยขวา เดินเบาๆนะ ไปเบา ไปครับไปครับพวงมาลัยขวาพวงมาลัยขวาพวงมาลัยขวา พวงมาลัยขวาครับเดี๋ยวรอวินก่อน รอวินก่อน
ใจเย็นใจเย็น
วินช้าครับ
ใจเย็นใจเย็น
พวงมาลัยขวาหน่อยโอเค พวงมาลัยขวาหน่อย สลบ ไปครับเบาๆเรื่อยๆด้วยนะ วินสุดหรือยัง ถ้าสุดแล้วต้องเอาออกเส้นหนึ่ง พวงมาลัยซ้ายได้เลยครับ ไป รอวินก่อนเดี๋ยวรอวินก่อนเดี๋ยวกด ไป กดเดินเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป ไป เดินขึ้นไปพอแล้วพอแล้วพอแล้วพอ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 วินพอวินหยุดวินหยุดวินหยุดกดทีครับเดี๋ยว เนี่ยพอแป๊บนึง กดวานปลดวินหน่อยครับ
ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วนะ
วานปลดวินหน่อย
วินด้านไหน
อันนี้ low หรือว่า high ครับ
Low ครับ
โอ้ โอ้ วางลั่นนะฮะแล้วครับ โอ้โหโอ้โห สวยสวยสวย โอ้โห โช้คทำงานสุดเลยฮะ เรียกว่าโช้คยืดสุดเลย
อย่างเดียวครับผมไม่ได้ล็อกหน้าขึ้นให้ดู เดี๋ยวคันที่มีล็อกหลังจะขึ้นไม่ถูก ตรงนะครับขึ้นเรื่อยๆขึ้นแน่นอน
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย